แฉ่งมีทีมแล้วหลายๆคนค่ะต่างแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆให้นางเอกสาวปูเป้เกศรินหรือคุณวิมาลาในเรื่องบ่วงวิมาลากันรัวๆเลยล่ะค่ะนี้เจ้าตัวยิ้มแฉ่งมีทีมแล้วโดยงานนี้ค่ะนางเอกสาวปูเป้เกศรินค่ะได้มีการอัพรูปภาพ เซตเพื่อนสนิทของเธอค่ะในเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะพร้อมมีหนุ่มหล่อ สุภสิทธิ์นั่งข้างกายค่ะหรือคุณแดนในเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะและระบุแคปชั่นว่านี้ทำตัวเก่งขึ้นนะก็เห็นอยู่ค่ะวิมีทีมแล้วแฮชแท็กบ่วงวิมาลาค่ะก็ทำเอาค่ะแฟนๆแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆเลยล่ะค่ะ บางคนมีบอกว่ารอชมครับคุณแดนมาช่วยคุณวิแล้วครับ คุณวิต้องเลือกคุณแดนนะคะหน้าจอแล้วค่ะคุณวิมาลาเรียกได้ว่าค่ะหลายๆคอมเมนต์ค่ะตั้งให้ส่งกำลังใจให้นางเอกสาวปูเป้เกศรินกันเยอะเลยล่ะค่ะหรือคุณวิมาลาในเรื่องบ่วงวิมาลานั่นเองค่ะ พอในเรื่องค่ะเขาโดนคุณออนปิยาแกล้งสารพัดเลยล่ะค่ะแถมงานนี้พาลูกสาวมาป่วนอีกด้วย ลืมค่ะตามให้กำลังใจกันต่อคืนนี้นะคะกับละครบ่วงวิมาลา อี พี สิบสี่ค่ะทางหน้าจอช่องเจ็ดค่ะ